พอเป็นแล้วอยากลัดขั้นตอนนะคะขุนทอง
เอา ไป
ดูแม่ เวลาขึ้นนะเร็วเร็ว สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกน้องนะคะ ฝึกน้องขึ้นรถ <laughs> หนูจะไปไหนลูก
ลุงบุญเอาสวัสดีครับก่อนครับเร็ว
ดูมือดูมือดูมือ ไหนไหนมีท่าอะไรมาโชว์แม่แม่
สวัสดี ได้ครับสวัสดีแหม้
โอ ยเล่นดินใหญ่เลยนะคะ
สวัสดีครับก่อนสูงบุญบดกัน
ครับ
สูงสวัสดีครับก่อนสวยครับ
เก่งจังเลยค่ะ
ครับสวยๆดีๆคร
ครัับ
บ ครับสวยๆคุณทอง
ขุนทองลูกครับ
ครับสูง สูงครับดิ คร
ครั
บ
บโอ้
ครับ
ย
มา
ขาสวยแล้ว ต่อไปขึ้นโต๊ะนะคะ จะขึ้นรถไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันอืด
ไปเฮ้ยมาไหนมาไป
นี่
ไป
เก่งมากเลยค่ะเก่ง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 
ตก เอาให้กิน
นี่นะคะ อันนี้ก็โต๊ะโตน่ะเป็นโต๊ะพี่ขุนแต่ว่าต่อขานะคะ แล้วก็โต๊ะเล็กก็ทำมาสำหรับขุนทองนะคะ จำ <laughs> สวัสดีได้แล้ว เก็บทิปได้แล้ว แล้วก็ขึ้นรถลงรถนะคะ
มา
ขึ้นรถลงรถนี่จะได้ใช้บ่อย
มามา มา มาเร็วมา มา
มาดูตอนลงนะคะ
ไป
ลงดีๆได้ลูกเด้อค่อยๆลงเด้อ
ไป ไปมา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  มาดิมามา
ลงทางนี้
ค่อยค่อยลูกค่อยค่อย
อืดอ้าว ค่อยลงลูกค่อยๆลง เก่งมากค่ะเก่ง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 
จับมาพี่ เอาอ่ะขอบคุณครับก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวยๆครับดีๆครับ
ครับ
ครับสวยๆดีๆสวยๆ3ทีครับเร็วครับดีๆครับ
ครับสามที
สูงครับครับดีๆโอ้ย
โอ้ยหิวหิวหิว
มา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 ครับดิครับครับสวยๆครับ
ไหนครับโอ้ยจะขี้เกียจเหมือนพี่ขุนไม่ได้นะ
ไป มา
<laughs> ไป ไหนขึ้นอีกลูกฝึกขึ้นให้แม่แม่เห็นอืดโอ้ยดูขึ้น
ไปค่อยไปค่อย
หนูไม่ต้องรีบเด้อลูกเด้อก็ค่อยขึ้น
ค่อยค่อย
นี่ขึ้นเก่งแล้วค่ะ มาดูตอนลงนะคะ ว่าจะยังไงตอนลงนี้คือต้องใช้ความระมัดระวังเนาะ ไม่ต้องรีบด้วยลูกเวลาลงนะ ไปเติมพลังอยู่ข้างบนค่ะ มีน้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยเป็นเม็ดนะคะ ที่เราไปซื้อที่ตลาดมา เดี๋ยวลูก
ลงมาเร็วลงมา ไป ไปเบา
เบาๆนายเบา อืด
เอาเลยมามามา
มาฝั่งนี้
ไป มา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 นี่มานี่โอ้
เขาลงข้างนี้หนูจะไปลงข้างไหนโอ้
ย ขยับ
โอ้ โอ้ลง
ขั้นตอนนี้ดิ
จะกระโดดข้ามขั้นตอนเลยไม่ได้
มา
ขาหนูสั้นหนูจะไปลงอะไรแบบนั้นเดี๋ยวเจ็บขาเขามีโต๊ะให้ลงเอ๊ะขุนทองนี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอาแบบนี้ ไป
ขุนทองบอกตอนลงไม่มีอะไรให้กินช้าครับ <laughs> ผมเลยข้ามขั้นตอน เราต้องระมัดระวังเวลาน้องลงนะคะ ถ้าลงแบบช้าน่ะก็ไม่เป็นไรแต่บางทีเขารีบปุ๊บปุ๊บกลัวเขาตกอะค่ะ เวลาขึ้นนี่รีบมากเลยมีของกิน อาหารหัน
มาลงมา ลงมาคอย
ค่อยๆค่อยๆนายน่ะเวลาลงน่ะ
คอยมามานี่มานี่
ค่อยๆดูทำดู
คอย
จะไปขาน่ะน่ะ
มา
จะไม่เหยียบโต๊ะเล็กนะคะมีแต่จะลงพื้นเลยนะคะ
มามามา ไป
ไหนหนูมีท่าอะไรอีก
มา
<laughs>
ไป
ขุนทองแบบชอบเรียนแบบรัดขั้นตอนนะคะ ขึ้นนี้คล่องค่ะขึ้นนี้แต่จะไม่แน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 ่ความรักความรัก
นี่
จะลงไปทางไหน กำลังจะชมอยู่เลยว่าขึ้นนี้ไม่น่าห่วงนะคะ
เอา
ต้องคนต้องเรียกอยู่ข้างบนไว้เรื่อยๆไม่งั้นลง ต้องเรียกเขาไว้ หิวหิว พอขึ้นไปก็ต้องหมุนหมุนหมุน หมุนนะคะ หมุนแล้วก็ค่อยๆลงมา
มามามา
มาลูกมาค่อยๆลง
ไป มา
ค่อย
ไปแน่
อืด มาทางนี้
มา
ลงมาทางนี้
มา ไปมา ไป
<laughs>
ไป ไป
ลงเอาขาหลังนะลงก่อนแล้วค่อยขาหน้าขาหน้าเขานี่ก็เร็วนะคะ
ไป ไปเอา
บางทีขาหลังยังไม่ลงเจ้าขาหน้าลงแล้วโอ้ขุนทอง ชอบรัดขั้นตอนนะคะ บางทีขาหลังอยู่บนโต๊ะใหญ่ขาหน้าจะมาลงแล้ว มาฝึกอีกฝึกอีก
ไป
<laughs>
ไปเบาๆคอยคอยได้
ดู ไปหาของกิน
เอานิ่งไว้
แต่ถ้าน้องสมมุติว่าโตอีกหน่อยก็โต๊ะเล็กก็ไม่ต้องใช้สามารถ โต๊ะใช้โต๊ะอันเดียวได้เลยนะคะ <laughs> ขึ้นไปยืน หัดยืนนิ่งๆอยู่บนรถนะคะ เวลาขึ้นรถน่ะใช้แต่ ไม้จิ้มฟันเขานะคะแทงพี่ขุนนะคะขึ้นรถนะคะกวนพี่
มามา
ลงนายลง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่
แน่แน่แน่จะไปทางไหนดูทำ
โอ้ยโอ้ยมาเออเฮา
นะ
นิ่ง
เอาให้เขา
เอา
ให้หยุดก่อน
เฮานิ่ง
ลงมาทั้งสี่ขาก่อนแน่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 
มา มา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 
ตัวเล็ก
มา
อยู่แล้วอยู่แล้วเอาลงมานายลงมา
คอยมา มาคอยมาคอย ไปหิงไปใส่เฝ้าไปใส่เลยคอย
อันน่ะ รีบมากนะคะขาหลังน่ะยังไม่ลงถึงโต๊ะเลยขาหน้าจะไปแล้ว แต่ว่าก็เก่งนะคะถือว่าน้องก็
จับมือจับมือจับมือ
เรียนรู้เร็ว
จับ
พอเป็นแล้วอยากลัดขั้นตอนนะคะขุนทอง
เอา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอา ยิง เอา
ตัวแดงแดง
ไป
ดูแม่ เวลาขึ้นนะเร็วเร็ว ใจเย็นลูก
จำจำได้จำ
เราก็มีเวลาฝึกเฉพาะช่วงเช้ากับเย็นนะคะช่วงกลางวันก็ไม่ได้ฝึกเนาะ ยกหางยกหางทำไมนะจะอืดหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย นี่เบิ่งข้างคุณแม่ยังบ่เหลียวเบิ่งน้ำอ้อยกันแม่
ค่อยนาย มองแต่น้ำอ้อยไม่ดูทางเลยไม่ดูเก้าอี้เลย
คอยลูกคอย คอย คอย
<laughs>
มามา
ค่อยๆลูกค่อย
เอา
ๆลงอ่ะขาหลังนายนะลงมาก่อน
เอานี่ ยิง ยิงยิงเอา
บออย่าถอยอย่าถอย
มาเลยมา มา
เอานายลงมา
มามาลงมาลงมาลงมา เดี๋ยวมา
เอาทางนี้
มา เฮ้ยเปลี่ยน
ค่อยๆ ดูทำ
นั่น
ดูนะคะ
นั่น
ขาหน้านี้จะมีแต่จะรีบลงขาหลังยังไม่ได้ลงเลย
จับ
เก่งเก่งคร
จับ จับั
บ เก่งเก่งครับ
จับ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 
จำลูกจำ
จับ
เดินตามพ่อได้แล้วนะคะ ดู อืด
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไปไหนน่ะ โอ้โซ่หล่นโซ่หล่นเดี๋ยวนะควาญรักมาดึงข้างนี้โซ่หล่น
เอา
ดึงแรงก็ไม่ได้นะคะตัวเล็กต้องใช้บางทีดึงแรงก็เหมือนเขาจะไม่รู้โอ้ย กระโดดสองขาเลย ผมรีบครับผมกระโดดสองขาขึ้นเลยครับ ก็วันนี้ก็อัปเดตให้น้องให้แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ FC ทุกท่านได้ดูน้องนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเก่งแล้ว เริ่มคล่องแล้วค่ะ
ไป
แน่แล้วหนูจะไปทางไหนข้างนู้นน่ะ รีบ
ไปไป
เขาให้ ลงให้ถูกทางอันนี้มีแต่จะออกข้างเลยนะคะ ตัวเล็กอ่ะลงมาลูกลงมา
มาไปมา
ถึมค่อยๆ ก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าตอนนี้น้องได้ท่าอะไรบ้างแล้วเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกลับหลักแล้วน่ะ เดินตามพ่อได้แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องดึงนะคะ ไปไป แต่ก่อนนี้ต้องคอยจับคอยดึงนะคะเดี๋ยวนี้ดู จะไปไหนอ่ะจะไปไหนจะไปหาพี่วันนั้น
มาเร็ว
มาอยู่หลักหนู
มา
จะไปไหนคะรัก
มามามา
หนูจะไปไหน
มาเร็ว มา
ดูทำเหมือนสงสัยเหมือนงงเลยโอ้
มา มามามา
มาทางนี้ <laughs> ทำแบบเหมือนอยากจะไปเรื่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ